คุณผู้ชมครับมันจริงฮะ มันมากๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ครับคุณผู้ชมครับ เป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับเครื่องบินบังคับและ RC ทุกประเภทเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับเจอกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY จะต้องมีสินค้าดีๆนะแนะนำกับคุณผู้ชมกันอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับเครื่องบินนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องบินบังคับวิทยุนะฮะตัวนี้คุณผู้ชมที่ชอบเครื่องบิน หรือว่าท่านหลาย ๆ ท่านที่เล่นเครื่องบินเก่งๆนะฮะเริ่มมีฝีมือแล้วว่างั้นเถอะนะ อยากจะเล่นเครื่องบินในแนวสปอร์ตดูบ้างนะครับตัวนี้นะฮะ ก็เป็นสินค้าตัวใหม่จากทางเว็บไซต์ของเราครับเป็นตัว Sporter นะฮะ Sporter เนี่ย เครื่องบินประเภทนี้จะออกแบบมากับการบินโฉบเฉี่ยวนะฮะโฉบเฉี่ยวคล่องตัวเล่นท่าได้นะฮะบินคล่องตัวสุดๆเลยคือบินในแนวสปอร์ตสปอร์ตนะฮะความเร็วดีจัดๆได้นะฮะความเร็วช้าได้นะบินเล่นท่าทางอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะหงายท้องตีลังกาอะไรเงี้ยสามารถที่จะรักษาสมดุลได้ดีในระดับที่ดีมากๆสำหรับตัว Sporter นะฮะจุดเด่นของเขาคือเขาจะมีสีสันสวยงามนะ Sporter เนี่ยจะไม่เหมือนรูปร่างของเครื่องบินจริงๆนะคุณผู้ชมครับแต่จะเป็นออกแบบมากับการบินโดยเฉพาะคือสีสันเนี่ยจะฉูดฉาดไว้เลยนะครับตัวนี้เป็น Sporter ขนาด1เมตรนะครับ ขนาด1เมตรนะความสูงของปีกนะ1เมตรระบบล้อนะครับคุณผู้ชมครับ ระบบ servo นะระบบล้อเนี่ยออกแบบมานะครับระบบเลี้ยวล้อหน้าด้วยครับออกแบบมาการบินโฉบเฉี่ยวจริงๆนะฮะในสนามแบบทุกประเภทเลยทีเดียวเล่นได้แม้กระทั่ง ทางสนามที่ไม่ดีนะก็สามารถที่จะทิ้งวิ่งขึ้นวิ่งลงได้นะครับปีกของเขาจะเป็นลักษณะเป็นหยดน้ำนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าปีกแบบนี้นะฮะจะทำให้ อากาศเนี่ยไหลผ่านได้ดีมากนะครับอากาศที่ไหลผ่านปีกด้านล่างและด้านบนเนี่ยเสมอกันทำให้การบินนั้นแบบว่าโฉบเฉี่ยวแล้วก็ สามารถทำความเร็วสูงๆได้ดีนะเดี๋ยวเราจะมาลอง บินกันดู อันนี้ครับด้านในนะฮะก็จะเป็นแบตเตอรี่เป็น 2,200 มิลลิแอมป์นะครับคุณผู้ชมครับก็มีช่องใส่ให้กับตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับลักษณะของการทำงานนะครับจะมีความแรงมากๆนะครับหางหลังนะครับ ท้ายนะฮะสังเกตจาก rudder elevator เนี่ยจะทำงานสูงจัดๆเลยนะฮะเพื่อการบินที่มันโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับแต่นี่ชุดเลี้ยวล้อหน้านะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะเลี้ยวได้นะฮะ สีสันนี่สวยงามกับ Sporter นะครับคุณผู้ชมครับเจอลมสบายนะฮะไม่มีปัญหาครับ หมุนตัวนะครับสุดยอดนะการบิน Sporter เนี่ยสนุกติดมือมันมากๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับแบบนี้ใครที่อยากจะเล่น Sporter ในแนวโหดๆนะฮะ จัดๆนะฮะ ดูความเร็วนะดูความเร็วนะครับ อัดร้อยให้ดูแล้วครับ ความเร็ว100นะครับตอนนี้ ดูหน้า โอ้คุณผู้ชมครับมันจริงฮะ มันมากๆ มันครับมัน ความเร็วก็ได้ประมาณ เป็นร้อยอยู่นะเป็นร้อยอยู่ ลมแรงๆครับสบายๆนะฮะเดี๋ยวจะลองร่างกายอีกรอบนะครับคุณผู้ชมครับ ปื๊ด นี่นะเสน่ห์ของสปอร์เตอร์นะครับสามารถที่จะบินแบบแนวอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย นะฮะ สามารถจะบินในแนวอย่างเงี้ยแบบ ตัวหงายท้องบินนะครับหงายท้องบินนะฮะ นี่หงายท้องบินนะฮะ ผู้ชมติดมือฮะตัวนี้เล่นดีฮะขอบอกว่าสปอร์เตอร์ที่หนึ่งในเครื่องบินน่าเล่นนะตัวหนึ่งเลยทีเดียว เฟียวฟ้าวนะเฟียวฟ้าวจริงๆครับเฟียวฟ้าวนะ เฟียวฟ้าวนะฮะระยะวงตีวงดูครับดูฮะตีวงแคบๆนะฮะ กระชากรอบหนีสบายๆนะฮะ เนี่ยฮะ สุดยอดจริงๆกับสปอร์เตอร์นะฮะ1 เมตรตัวนี้ เนี่ยอัตราร่อนนะครับตัวนี้ตัดเครื่องแล้วครับ เนี่ยตัดเครื่องร่อนนิ่มๆนะฮะร่อนนิ่มๆติดมือนะฮะลงง่ายๆนะเล่นกับสปอร์เตอร์เนี่ยจะลงง่าย เป็นยังไงฮะแบบนี้นะสวยอย่างนี้ ผู้ชมที่ชอบเล่นโหดนะครับ ติดต่อเข้ามา แหมครับแหมมันยิ่งเล่นยิ่งมันนะคุณผู้ชมครับ ติดมือจริงๆครับ เนี่ยสีสันที่มีความสวยงามนะครับกับสปอร์เตอร์นะฮะเนี่ยอัตราร่อนนะครับ ไปต่อก็ได้ครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับเล่นอย่างเงี้ยฮะสังเกตว่าเวลาจะลงก็ไม่ต้องลงก็ได้นะไปต่ออย่างนี้ได้เลย แม่ความเร็วเนี่ยก็สูสีร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ มาใหม่ฮะ เนี่ยแบบนี้ระยะขึ้นสั้นๆเลยครับคุณผู้ชมครับแบบมันๆเลยครับ โอ้มานะคุณผู้ชมครับเล่นสนุกลมแรงๆสบายๆครับเนื่องจากปีกของตัวนี้เป็นหยดน้ำนะครับ แม่คุณผู้ชมครับสุดๆจริงๆครับกับการบินสปอร์เตอร์นะครับสุดๆจริงๆนะครับรอบแรงนะฮะกระชากรอบกระชากการเคลื่อนที่ได้สบายๆมอเตอร์แล้วก็เร่งร้อยมาก็ค่อนข้างร้อนนิดๆนะฮะแต่ว่าถือว่าปกตินะกับการเล่นสปอร์เตอร์สุดๆจริงๆครับ อย่าลืมนะครับ 1,400 บาทกับลำเปล่าๆนะครับแล้วก็ชุดไฟนะครับพร้อมชุดไฟ 2,700 คือใครที่มียูรีโมทอยู่แล้วสามารถซื้อเนี่ยแบบเนี้ยตัวเต็มๆอย่างเงี้ย 2,700 นะถ้าไม่มีอะไรเลยก็ 4,800 เลือกเอาเลยตามใจชอบแบบสนุกสนุกนี้วันนี้ครับจากกันที่สปอร์เตอร์ครับ THAIWORLDTOY ครับ ไปเล่นสปอร์เตอร์กันก่อนนะวันนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับชุดหน้าจะมีของเล่นให้เราได้เล่นกันอีกนะ